เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ เป็นประจำทุกต้นเดือนแบบนี้นะครับ ที่เราจะมาจัดอันดับกันนะ กับ 12 เกมฟรีมาแรงยอดฮิต ที่มีคนเล่นมากที่สุด เยอะที่สุดในเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับ เราจะนับเฉพาะเกมมือถือ Store ไทยเท่านั้นนะ และก็ต้องวงเล็บเอาไว้เลยว่าเป็นเกมฟรีทุกเกมครับ ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยครับว่าเกมเมอร์บ้านเรานั้นชอบเล่นเกมไหนกันบ้าง และจะมีเกมอะไรครับที่เข้ามาเกาะติดชาร์ตทั้ง 12 นี้ ส่วนเกมไหนจะเป็นแชมป์ครับหรือหลุดออกไปบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อันดับที่ 12 Vice Online เข้ามาเกาะติดชาร์ตได้เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปบน Store ไทยไปได้ไม่นาน ผมขอยกให้เลยว่านี่คือเกม GTA บนมือถือนะ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกแบบเรียบง่าย แต่ว่าดูดี รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยเน้นไปที่การทำภารกิจต่างๆ ในโลกแบบเปิดกว้างแบบ Open World ครับ เราสามารถเจอกับผู้เล่นคนอื่นกันได้ด้วย แถมเปิดไมค์คุยกันตะโกนเกรียนใส่กันกันได้เลยนะ รับรองว่างานนี้บันเทิงแน่นอนครับยานพาหนะก็จะเต็มนะทั้งรถทั้งเครื่องบินและอื่นๆอีกเพียบ เราสามารถเก็บเงินเพื่อซื้อของกันได้ครับ เป็นเกมฟรีในตอนนี้คนเล่นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ลง Store ไทยกันอีกด้วยครับ ต้องดูกันยาวๆแล้วครับว่าจะตอบโจทย์เกมเมอร์บ้านเราได้แค่ไหนนะสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่ 11 Call of Duty Mobile ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 กันแล้วนะครับสำหรับเกม Call of Duty Mobile ครับ เกม FPS ชื่อดังที่การันตีได้จากกระแสตอบรับทั่วโลก และในเวอร์ชันมือถือนี้ครับ คนก็ถือว่าเล่นเยอะเอาเรื่องไม่แพ้กับเกมอื่นๆ ตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลายครับ ให้เราเนี่ยได้เข้าไปมันในสมรภูมิรบอันดุเดือด ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ก็จัดได้ว่าปรับแต่งไว้เยอะมากๆนะ มีหลากหลายแบบรองรับทุกสไตล์การเล่นอย่างแน่นอน ซึ่งช่วงนี้แจกปืน Legend กันด้วยครับ rate เนี่ยโอเคเลยไม่เกลือจนเกินไปครับ เป็นอีกหนึ่งเกมภาพสวยครับ กราฟิกดีที่คอเกมมือถือแนว shooter เนี่ยไม่ควรพลาดครับ อันดับที่ 10 Honkai Star Rail comeback เข้ามาติดชาร์ตกันได้อีกครั้งหนึ่งนะ รอบนี้เป็นอันดับที่ 10 ครับสำหรับเกมมือถือจัดทีม Turn-Based อย่าง Honkai Star Rail นั่นเอง นี่คือเกมมือถือ RPG Turn-Based ตัวใหม่ล่าสุดครับ จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง HoYoverse ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือระบบการเล่นและกราฟิกที่อลังการงานสร้างจริงนะ เน้นย้ำเลยว่าเกมนี้ Effect Skill นั้นโคตรอลังการครับ ตรงปกแบบไม่จกตาแน่นอน ล่าสุดหลังอัป patch 1.4 ไปในเดือนที่แล้วนะ ตอนนี้ครับเปิด 1.5 กันมาอีกแล้วนะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ไม่ทิ้งคนเล่นเลย ขยันอัปเดตกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตัวเกมรองรับภาษาไทยกันแบบเต็มรูปแบบ เดือนหน้าต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะทำอันดับได้ดีแค่ไหนครับสำหรับ Honkai Star Rail อันดับที่ 9 Reverse 1999 เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปแบบสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ โดยเกมนี้จะมาในแนว Turn-Based ซึ่งสำหรับเกมนี้ครับเรื่องราวของเขาเนี่ยจะพาเราย้อนอดีตไปในช่วงยุค 90 แต่ไม่ต้องห่วงครับงานภาพกราฟิกนั้นสวยงามแน่นอนมาสไตล์อนิเมะที่ค่อนข้างดูดี และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนการต่อสู้ภายในเกมเนี่ยจะเป็นการจัดทีมตัวละครต่างๆ ซึ่งจะมีเรื่องของการแพ้ทางของธาตุและการผสมผสานระบบการ์ดเข้ามาในการต่อสู้ด้วย การเล่นเนี่ยต้องอาศัยความคิดการวางแผนอยู่พอสมควรครับ เราสามารถเล่นทั้งใน PC แล้วก็มือถือ เป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะมากๆนะในช่วงนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าจะแรงแค่เดือนเดียวหรือไม่นะก็ต้องลุ้นกันแบบยาวๆครับ อันดับที่ 8 Luna Origin เกมมือถือ MMORPG ครับตัวใหม่ล่าสุดจาก IP อมตะลิขสิทธิ์แท้จาก Luna Online ครับ หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะก็ทะยานเข้ามาติดเบอร์ 8 ของชาร์ตเอาไว้ได้อย่างสำเร็จ เกมใหม่ก็แบบนี้นะครับ คนชอบอะไรใหม่ๆอยู่เสมอสำหรับภายในเกมของเขาเนี่ยจุดเด่นคืองานภาพกราฟิกที่จะมาสไตล์น่ารักตะมูตะมีครับ กราฟิกแบบ 2.5D มาพร้อมกับคลาสอาชีพให้เลือกกันเพียบครับตามสไตล์เกมเก็บเวลจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คงเป็นงานภาพกราฟิกนะครับที่จะเป็นแบบ Luna Online สไตล์มุ้งมิ้งมากๆ ตัวเกมเล่นง่ายครับสังคมเกมออนไลน์หาเพื่อนตั้งตี้ล่าบอส มีระบบ auto มาให้แบบครบไม่เมื่อยมือเท่าไหร่เลย ที่สำคัญนับมีภาษาไทยมาด้วยครับยุคนี้ขาดไม่ได้นะเกมต้องมีภาษาไทยครับไม่งั้นคนไม่เล่นถ้าอยากจะได้เกมมือถือที่เอาไว้เล่นแก้เบื่อเป็นแนวเก็บเวลครับเกมนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ อันดับที่ 7 eFootball 2024 จากอันดับที่ 4 เมื่อเดือนที่แล้วครับเดือนนี้หล่นลงมาเล็กน้อยครับมาเป็นอันดับที่ 7 นะแต่ไม่ว่าอย่างไรครับถ้าเราพูดถึงเกมบอลบนมือถือแล้วก็เกมนี้ต้องเข้ามาเกาะติดชาร์ตเป็นเบอร์ต้นๆของ store กันได้อย่างแน่นอนโดยจำนวนคนเล่นเยอะตลอดเวลาทั้งวันนะคอบอลเนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดกันจริงดีไซน์กราฟิกลื่นไหลครับแถมภาพเนี่ยยังสวยแจ่มมากๆให้เราสามารถปั้นทีมในฝันของตนเองครับยิ่งในภาคใหม่อย่าง 2024 นี่ครับมีการปรับปรุงแล้วก็อัปเดตของเล่นใหม่กันเข้ามาเพียบครับเป็นเกมที่เปิดให้เล่นฟรีนะแต่พอเอาเข้าจริงก็อย่างที่รู้กันครับว่าสายฟรีเนี่ยต้องออกแรงขยันเล่นกันพอสมควรครับ อันดับที่ 6 Mobile Legends comeback กลับเข้ามาเกาะติดชาร์ตกันได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากหลุดไปในเดือนที่แล้วครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่มีฐานคนเล่นและก็ฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะกันจริงๆครั้งนี้ครับกลับมาแล้วนะสำหรับ Mobile Legends มาพร้อมกับการฉลองครบรอบ 7 ปีซึ่งก็มีน้อยเกมมากๆครับที่จะเปิดมาได้ยืนยงเกิน 7 ปีบางเกมเนี่ยเปิดไม่ถึงปีก็ไปกันซะแล้วครับ Mobile Legends นั้นอัปเดตในช่วงฮาโลวีนเข้ามาครับใครไม่ทันเนี่ยไม่ต้องเสียใจเพราะว่าตอนนี้มาใหม่กันอีกแล้วครับสำหรับการอัปเดตต้อนรับเปิดเทอมใครที่เป็นแฟนเกมนี้กันอยู่ครับอย่าลืมเอาใจช่วยกันเยอะๆนะครับ อันดับที่ 5 Dragonheir Silent Gods ล่วงลงมาเป็นอันดับที่ 5 ครับประจำเดือนนี้กันจนได้นะหลังจากที่ทะยานไปไกลถึงอันดับที่ 3 ในเดือนที่แล้วครับนี่ก็เกมมือถือวางแผน Strategy RPG แต่เอาจริงๆเนี่ยเกมนี้ครับไม่ได้เล่นแค่ในมือถือเท่านั้นคนไหนมี PC เขามีเวอร์ชัน PC กันด้วยนะภาพเนี่ยสวยคมกริบกว่าเดิมหลายๆเท่าเลยแถมเล่นกันได้แบบลื่นๆไม่กินสเปคเครื่องกันด้วยภายในเกมมีทั้งโหมด dungeon การแก้ไขปริศนาต่างๆตามแผนที่ซึ่งเขาก็ใส่รายละเอียดเอาไว้เยอะมากๆครับจัดว่าเป็นเกมแนววางแผนจัดทีมต่อสู้นะที่ตอนนี้ยกให้เป็นภาพสวยที่สุดระบบดีที่สุดแถมเล่นฟรีกันได้อีกด้วยอีกหนึ่งอย่างครับแผนที่เนี่ยมาแบบกึ่ง Open World เปิดโลกสไตล์ Dark Fantasy รองรับการใช้งานภาษาไทยกันด้วยครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะว่าจะเล่นยากครับสำหรับเกมนี้ที่สำคัญคนเล่นอย่างเยอะครับ อันดับที่ 4 Arena Breakout ซีซั่นที่ 2 ก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับเกม Tactical Shooter FPS อย่างเกม Arena Breakout ครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะหมดลมซะแล้วนะแต่ถ้าว่าในเดือนนี้ครับกระแสกลับมาดีมากๆจากที่ 9 ครับเข้ามาเป็นที่ 4 กันไปเลยข้อเสียอย่างเดียวของเกมนี้ครับคือมันกินสเปคมือถือครับใครมือถือไม่แรงเนี่ยอาจจะเล่นไม่ไหวนะกราฟิกปรับสุดบอกได้เลยว่าอลังการจริงๆเป็นเกม Next Gen บนมือถือครับ sound เสียงปืนทำออกมาได้ดีตอนนี้ตัวเกมมีการอัปเดตซีซั่น2 เข้ามานะและทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยก็มีความจริงจังในการไล่แบน ID ทำผิดครับไล่แบนไปหลายพัน ID เลยในช่วงนี้ซีซั่นที่ 2 นั้นได้มีการเพิ่มการปลดล็อกอาวุธเข้ามาใหม่รวมไปถึงมีการบล็อกระเบิดครับเพื่อป้องกันในการโจมตีเพื่อนร่วมทีมในเกมได้อีกด้วยในเกมนั้นยังมีอาวุธให้เลือกปรับแต่งกันเพียบเช่นเดิมครับสายบู๊แหลกแจกกระสุนเนี่ยเชื่อได้ว่าต้องเข้าไปลองกันมาแล้วส่วนทางด้านของการ control ควบคุมต่างๆก็ทำได้ลื่นไหลครับตัวเกมมีภาษาไทยพิมพ์ด่าพิมพ์แซวกันขำๆได้สนุกกันดีนักแลใครเป็นคอเกมแนว shooter FPS ครับเกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่แนะนำครับ อันดับที่ 3 PUBG Mobile หลังจากปิดเทอมไปไม่นานครับในเดือนที่ผ่านมาทำให้ PUBG Mobile เนี่ยอันดับแรงขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อครับจากจำนวนคนเล่นที่เยอะกันตลอดเวลานะของเดิมครับทำอันดับไว้ที่ 11 ตอนนี้ครับมาล้างตำแหน่งเบอร์ 3 ของชาร์ตเอาไว้ได้อัปเดตล่าสุดสำหรับแฟนๆ PUBG ที่ชอบล่าไก่นะเตรียมต้อนรับเข้าสู่เทศกาลฤดูหนาวกันได้แล้วครับอย่าง Frost Festival อัปเดตทั้งอาวุธเข้ามาใหม่นะและก็กิจกรรมตุ๊กตาหิมะสงครามแห่งสโนว์บอลครับรอบนี้เอาจริงครับเดือนหน้ามาลุ้นกันว่า PUBG เนี่ยจะสามารถทะยานอันดับได้ดีเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ อันดับที่ 2 Garena Free Fire มาแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Free Fire ครับเกมที่มีคนเล่นเยอะมากๆในช่วงที่ผ่านมาจากอันดับที่ 8 ก้าวขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยเกือบจะล้มแชมป์ไปได้ครับรอบนี้มาล้างตำแหน่งเบอร์ 2 ของชาร์ตครับหลายๆคนมักพูดดูถูกนะว่านี่มันเกมเด็กน้อยมีแต่เด็กเล่นเท่านั้นแต่ผมเนี่ยมองต่างครับเพราะว่าเด็กไทยมันไม่ได้โง่ถ้าว่าเกมไม่ดีจริงเนี่ยไม่สนุกก็คงไม่เล่นกันอย่างแน่นอนอัปเดตล่าสุดครับกิจกรรมเพียบเลยทั้งระบบ clan ใหม่ปรับปรุงแผนที่ใหม่ตัวละครใหม่รวมไปถึงกิจกรรมปืน up level และก็อื่นอีกมากมายครับหลังจากที่มีการ collab กับดาบพิฆาตอสูรไปนะกิจกรรมเรียกได้ว่าแน่นกันทุกเดือนจริงๆสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 1 Garena ROV ครองแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันแล้วครับสำหรับเกม MOBA อันดับ1นะที่มีจำนวนคนเล่นเยอะมากที่สุดครับต้องยอมรับจริงๆว่าเกมนี้คนเล่นเยอะมากๆถึงแม้ว่าแอดเองครับจะชอบ LL Wild Rift มากกว่านะแต่ว่า ROV นั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆหลังจากฉลองครบรอบกันไปครับที่เปิดกันมาอย่างยาวนานถึง 7 ปีเดือนนี้ครับอัปเดตกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมกันเพียบสายเปย์เนี่ยกระเป๋าแฟบตั้งแต่ต้นเดือนกันอย่างแน่นอนครับทั้ง skin ออกใหม่ตู้ skin จากร้านค้าพเนจรรวมไปถึงกิจกรรมฮาโลวีนครับถึงจะครองแชมป์มาได้แบบ2สมัยสบายๆนะแต่ว่าเดือนต่อไปไม่แน่ครับเพราะว่าเกมออกใหม่ฟอร์มยักษ์ๆเนี่ยกำลังจะเข้ามา ROV จะสามารถรักษาฐานคนเล่นเอาไว้หรือเปล่าหรือจะหมดแรงเพียงแค่เดือนนี้ครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งหมด 12 อันดับเกมฟรีมาแรงคนเล่นเยอะ store ไทยกันนะครับทั้งหมดล้วนเป็นเกมฟรีนะการันตีว่าหาเพื่อนเล่นกันได้แบบสนุกสนุกแน่นอนในช่วงนี้ครับยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะส่วนใครอยากได้แนวไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์กันเลยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ